สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเวียร์เตรียมแต่งวิกกี้ทุกอย่างลงตัวตัดชุดแต่งงานจองโรงแรมนาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงข่าวพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เตรียมแต่งงานกับแฟนสาวนักธุรกิจวิกกี้ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 เช่นเดียวกับอั๋นภูวนาถและคำผกาพิธีกรข่าวจบคนไม่จบโดยอั๋นภูวนาถกล่าวว่า
เรื่องการแต่งงานเขาส่งสัญญาณเป็นสัปดาห์แล้วข่าวลือทั้งหลายส่วนคือข่าวจริงที่มาก่อนการคนเยอะมากที่รู้เรื่องนี้เป็นเดือนแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดถ้าสังเกตท่าทีคือไม่มีใครปฏิเสธแต่จะบอกให้รอเขาพูดรอเขาแถลงรอเขาบอกตนไม่สนิทกับเวียแต่ก็รู้เป็นเดือนแล้วรู้เพราะเขาจองโรงแรมจองช่างแต่งหน้าตัดชุดนานแล้วแต่ไม่มีใครกล้าพูดแล้วทำไมทุกคนไม่พูดอย่างแรกไม่ใช่เรื่องของเราอย่างที่สองเขาบอกกลัวเพราะเวียเป็นคนแรงเดี๋ยวจำถ้าใครพูดก่อนตนเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นด้วยความรักดูจากแววตาของทุกคนความเป็นครอบครัวที่เขาเปิดภาพออกมาให้เห็นเป็นความชัดเจนทุกคนต้องร่วมแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้เพราะเวียบอกเป็นรักที่ดีที่สุดแต่ดราม่าเรื่องเดียวที่มีคนไม่ถูกใจเพราะมีคู่จิ้นมาก่อนขออนุญาตที่จำเป็นต้องเอ่ยชื่อเพราะก่อนหน้านี้เราคิดไปเองว่าช่างเป็นกิ่งทองใบหยกเวียกับเบลล่า perfect เรารู้สึกไปเองด้วยตาเห็นแต่เราไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่เกี่ยวกับเขาเรามโนไปอีกว่าเขาเพิ่งเลิกกันไม่นานเป็นเดือดเป็นร้อนแทนมีคนพูดว่าจริงๆเขาแยกกันนานมากแต่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวหรือประกาศว่าเลิกกันแล้วแต่ในวงในที่เห็นเขาปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านงานที่เขายังรับงานคู่กันอยู่เขาแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้วตนไม่ได้บอกว่าเขาโกหกแต่เขาอาจจะรักษาใจหรือรู้สึกว่าค่อยๆให้ความห่างมันสื่อสารไปสู่ประชาชนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาไม่ผิดที่จะทำแบบนั้นเขาไม่โกหกอะไรเขาไม่ได้โกหกว่ายังรักกันดีถ้าย้อนกลับไปดูเขาจะพูดกลางๆสุดท้ายก็ย้อนกลับไปว่าอย่าไปจริงจังมากเกินไปไม่ใช่ชีวิตของเราเราต้องเว้นพื้นที่ให้เขาตอนนี้เขาประกาศมาแล้วเราก็ต้องแสดงความยินดีด้วยใจสำหรับใครไม่ยินดีก็ไม่ว่ากันตราบใดที่ไม่ไปทำอะไรเขา
ส่วนเรื่องการแต่งงานมีการวางแผนมาเป็นเวลานานสำคัญสุดได้ตัดชุดแต่งงานร้านดังร่วมเดือนแล้วตัดเสร็จถูกส่งไปต่างจังหวัดแล้วด้วย
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voicer News
ขอบคุณครับ